ขอเชิญรับชม สาระดีๆ เกี่ยวกับกฎหมายกับนักกฎหมายเอก ทนายความที่ปรึกษาแรงงานสัมพันธ์ ที่ปรึกษาศาลเยาวชนและครอบครัว ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ จะมาคุยในเรื่องของวันหยุดนะครับของลูกจ้างตามกฎหมายแรงงานนะครับ ว่ามีวันหยุดอะไรบ้างนะครับ ตามกฎหมายแรงงานแล้วนะครับ ลูกจ้างเนี่ยมีวันหยุดด้วยกัน สาม ประเภทวันหยุดนะครับ ได้แก่ หนึ่งนะครับ วันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ คือตามกฎหมายแรงงานแล้วเนี่ยนายจ้างจะให้ลูกจ้างทำงานติดต่อกันได้ไม่เกิน หก วันทำงานนะครับ รวมสัปดาห์ละไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ทำงานติดต่อกันครบ หก วันแล้วต้องให้หยุดอย่างน้อย หนึ่ง วันนะครับ แต่ที่พูดไปก็หมายถึงการทำงานในเวลาทำงานปกตินะครับ ไม่รวมการทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดนะครับ ซึ่งการได้รับค่าจ้างในการทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดก็จะมีเพิ่มไปจากการทำงานในวันปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วลูกจ้างประเภทไหนบ้างล่ะครับ ที่จะได้ค่าจ้างในวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ ลูกจ้างประเภทรายเดือนแน่นอนครับว่าได้ค่าจ้างในวันที่หยุดประจำสัปดาห์ด้วย เพราะว่านายจ้างเนี่ยจ่ายเป็นอัตรารายเดือนนะครับ จะทำงานวันเดือนหนึ่งกี่วันหรือหยุดกี่วันก็จ่ายค่าจ้างเท่าเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่กลุ่มลูกจ้างที่จะมีปัญหาก็คือกลุ่มลูกจ้างรายวันนะครับ ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยกลุ่มลูกจ้างรายวันจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ ทำให้ลูกจ้างบางคนเนี่ยก็ไม่อยากจะหยุดหรอก ก็ยังอยากไปทำงานทุกวันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องขาดรายได้ แต่นะครับ แต่ในทางกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยการไปทำงานในวันหยุดนะครับ อัตราการจ่ายค่าจ้างหรือค่าแรงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อย่างลูกจ้างรายวันเนี่ยไปทำงานในวันหยุดก็จะได้ค่าจ้างในวันหยุดประจำสัปดาห์เนี่ยไม่น้อยกว่า สอง เท่าของค่าจ้างปกตินะครับ อย่างเช่นค่าจ้างในวันธรรมดาเนี่ยแปดชั่วโมงนะครับ ได้วันละ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าไปทำงานในวันหยุด อย่างเช่นวันหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ แต่วันอาทิตย์เนี่ยไปทำงาน อย่างนี้นายจ้างก็ต้องจ่ายไม่น้อยกว่า สอง เท่าก็คือจาก สามร้อยห้าสิบ บาท วันนั้นก็จะได้เป็น เจ็ดร้อย บาทนะครับ วันหยุดประเภทที่สองนะครับ ก็คือ วันหยุดประเพณีนะครับ ครับวันหยุดประเพณีตามกฎหมายแรงงานแล้วเนี่ยปีหนึ่ง นายจ้างต้องกำหนดวันหยุดประเพณีให้กับลูกจ้างไม่น้อยกว่า สิบสาม วันนะครับ ซึ่งวันหยุดประเพณีเนี่ยก็สามารถกำหนดได้จากวันหยุดราชการนะครับ วันหยุดประเพณีท้องถิ่นหรือขนบธรรมเนียมประเพณี ที่มีนะครับ อย่างเช่น วันหยุดปีใหม่สงกรานต์นะครับ วันวิสาขะวันอาสาฬหะอย่างนี้นะครับ เป็นวันหยุดราชการหรือวันหยุดประเพณีนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ การกำหนดวันหยุดอย่างเช่นวันตรุษจีนหรือวันคริสต์มาสเป็นวันหยุดประเพณีเนี่ย อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับว่า ท้องถิ่นหรือลูกจ้างเราเนี่ยมีเชื้อสายเป็นคนจีนหรือนับถือคริสต์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่นะครับ การไปกำหนดวันตรุษจีนหรือวันคริสต์มาสเป็นวันหยุดประเพณีเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกตามกฎ ไม่ถูกตามกฎหมาย ซึ่งจะทำให้กลายเป็นว่ากำหนดวันหยุดประเพณีเนี่ย ไม่ครบนะครับ สิบสาม วันจะต้อง กำหนดให้หยุดเพิ่มหรือว่าจ่ายเงินเป็นค่าชดเชยแทนนะครับ แล้วลูกจ้างรายวันรายเดือนนะครับ จะมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุด ประเพณีหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับตามกฎหมายเนี่ยลูกจ้างไม่ว่าจะรายวันหรือรายเดือนนะครับ ในวันที่หยุดตามประเพณีที่นายจ้างกำหนดเนี่ยมีสิทธิ์ ได้รับค่าจ้างทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะลูกจ้างรายวันหรือรายเดือน ซึ่งแตกต่างจากวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ ถ้ากรณีวันหยุดประเพณีเนี่ย ไม่ว่าลูกจ้างจะเป็นรายวันหรือว่ารายเดือนนะครับ ประจำชั่วคราวต่างๆเนี่ย มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างเหมือนกันหมดนะครับ ครับ วันหยุดประเภทที่สามนะครับ วันหยุดประเภทสุดท้ายนะ ก็คือ วันหยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ หรือว่าพักร้อนนะครับ อันนี้ตามกฎหมายถือว่าเป็นวันหยุดนะครับ ไม่ใช่วันลา ซึ่งตามกฎหมายแรงงานแล้วเนี่ย ลูกจ้างนะครับ ที่ทำงานครบหนึ่งปี มีสิทธิ์ ลาหรือหรือว่าหยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ ได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า หก วันทำงานนะครับ ก็คือลูกจ้างที่ทำงานครบหนึ่งปีแล้วเนี่ย นายจ้างต้องให้หยุด หรือว่ามีสิทธิ์หยุดนะครับ พักผ่อนประจำปีเนี่ย ไม่น้อยกว่า หก วันนะครับ อาจจะกำหนดสูงกว่านั้นก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่จะไปกำหนดให้น้อยกว่า อันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่กรณีที่ นายจ้างกับลูกจ้างมีการตกลงกันนะครับ กรณีทำงานไม่ครบปี นายจ้างอาจจะเฉลี่ยให้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ วันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยตามกฎหมายจริงๆแล้วนะครับ กฎหมายให้อำนาจนายจ้างเป็นคนกำหนดให้ ลูกจ้างเป็นคนหยุดนะครับ ว่าจะหยุดวันไหนหรือว่าจะ ให้ทำงานวันไหนนายจ้างเป็นคนกำหนดให้ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่เจอก็คือนายจ้างเนี่ยจะไม่กำหนดให้นะครับ จะให้สิทธิ์หรือว่าตกลงกับลูกจ้างนะครับ การเป็นการ ให้ลูกจ้างเนี่ยขออนุมัติเป็นรายครั้งไปนะครับ ก็คือเหมือนกับการลา นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ลูกจ้างนะครับ ไม่ว่าจะลูกจ้างรายวันรายเดือน หรือว่าประจำชั่วคราวต่างๆเนี่ยมีสิทธิ์นะครับ หยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ หรือว่าพักร้อนด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ คือถ้าอายุงานครบหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ เข้าเงื่อนไขนี้ ก็มีสิทธิ์ได้หยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ การหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ย นายจ้างนะครับ ต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างในวันที่หยุดนั้นไปด้วยนะครับ คืออย่างลูกจ้างรายวันเนี่ย แม้จะได้ไม่ได้ค่าจ้างในวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ แต่วันหยุด ประเพณีนะครับ หรือว่าวันหยุดพักผ่อนประจำปี หรือว่าพักร้อนเนี่ย ลูกจ้างประจำหรือว่าชั่วคราวรายวันเนี่ยครับ มีสิทธิ์ หยุดหรือว่าได้รับค่าจ้างเหมือนกันนะครับ อันนี้ นายจ้างบางรายเนี่ย ยังทำไม่ถูกนะครับ ไม่ให้สิทธิ์กับลูกจ้างที่เป็นรายวันนะครับ ไม่ไม่มีสิทธิ์หยุด ตามประเพณีหรือว่าหยุดไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ หรือว่าหยุดไม่มีไม่ไม่ไม่ให้สิทธิ์พักร้อนเลยก็มีนะครับ ซึ่งอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ